สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีสำหรับเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะ กลับมาอีกแล้ว ไม่รู้วันนี้จะสุขหรรษาหรือเปล่าเนาะ วันเป็นยังไงบ้างกับน้องทองเมื่อวานคะ เมื่อวานในห้อง Up Skill เราในซูมเนาะได้ตังกันมานะคะ เพราะว่าเรามองว่ามันจะมีแท่งหนึ่งที่ดีดแล้วเราก็กด sell กันลงมา แต่ส่วนตัวได้ทั้งขึ้นทั้งลงนะคะ ก็ฟินกันไปนะอ่ะทีนี้วันนี้ค่ะมาดูกันว่าทิศทางของน้องจะเป็นยังไงนะคะจำได้ว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมคะว่าที่บอกว่าวิเคราะห์คือมองขึ้น เพราะว่ามองขึ้นว่าเป้าแรกก็คือน่าจะไปถึงนี่ก่อนแต่ว่าตอนนี้น้องพยายามขึ้นไปพยายามขึ้นนะคะ แล้วไม่สามารถยืนเหนือ 1790 ได้ ซึ่งเป็นแนวรับแนวต้านสำคัญ ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ แล้วพอขึ้นไม่ได้ปุ๊บไม่สามารถคลุมได้ตอนนี้ น้องก็โดนตบลงมานะคะ เป็น doji เมื่อตอนวันพุธเนาะวันพุธแล้วก็วันพฤหัสเมื่อวาน confirm เรียบร้อยนะคะ เป็นจิแล้ว firm นะคะ แล้วก็ทำกราฟเกินแล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนข้างนะคะ เปลี่ยนฝั่งละไม่มองขึ้นแล้ว เพราะตอนแรกคิดว่าน้องจะ take ก่อนแล้วค่อยลงไปประมาณน้องไม่สามารถผ่านนี้ได้ พอผ่านไม่ได้เสร็จปุ๊บก็มาให้น้องธรรมดาค่ะ พอผ่านต้านไม่ได้ น้องจะต้องลงหารับก่อนนะคะ แล้วบวกกับแรงตรงเนี้ยเขาลงมาแรงๆด้วยนะคะ แล้วเขาพยายามขึ้นยังไงก็จะมีแรงกดที่ค่อนข้างมหาศาลอยู่ตรงนี้นะคะนั่นแสดงว่ามีคนรอ sell กันอยู่นะคะนั่นก็ธรรมดาค่ะ ถ้าไม่สามารถผ่านต้านได้ก็ต้องลงกลับค่ะ ลงกลับไปหารับนะคะ ทีเนี้ยอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละว่าตรงเนี้ยเขา sideway อยู่ อาจจะทำไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาอยู่ก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นไปได้ค่ะ ถ้าน้องไม่สามารถยืนขึ้นไปได้ก็เนี่ยยืนขึ้นไม่ได้แล้วตอนเนี้ยก็สุดท้ายน้องก็ต้องโดนลงมา ก็มันจะเข้าตรงนี้ค่ะ time frame day ค่ะ ก็คือ head and shoulder กำลังทำไหล่ขวาเนาะทีนี้พอกำลังทำไหล่ขวา ตอนนี้ day มาจิ confirm นะคะ เมื่อวาน confirm day ได้แล้วนะคะ ทีนี้ใน day เนาะวันนี้ธรรมดาค่ะเขาต้อง take แล้ว take มาแล้วนะคะ take มาหาแนวรับด้วย เป็นกราฟเกินกราฟเกินเสร็จปุ๊บกลับมาย้ำกำลังมาย้ำแล้วนะคะทีนี้ต้องลุ้นว่าคืนนี้เขาจะสามารถลงได้เลยไหม หรือถ้าเขาไม่ลงวันนี้อาจจะเป็นแท่งพักอีกหนึ่งแท่งก็ได้ ก็คือเดินทางไม่ไกลอ่ะนึกออกปะไม่ไกลนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่น่าสนใจคือวันนี้มีข่าวค่ะ มีข่าว CPI มารับตอนหัวค่ำนะคะ ตอนตลาดอเมริกาเปิดนะคะ ก็ลุ้นข่าวนี้ค่ะว่าวันนี้น้องจะจบวันนี้ได้ จะลงให้จบวันนี้ได้หรือเปล่านะคะทีนี้ในก้อนนี้คือก้อน sideway ถูกไหมคะ อันนี้ทุกๆการ sideway จะมีคำบอกใบ้เสมอค่ะอ่ะมาดู H4 H4 เนี่ยชัดเลยเห็นไหมว่ามีอะไร สิ่งที่เราเห็นคือใครมองออกบ้างว่านี่คือ Head and Shoulder 1 ตัวนะคะ จบ Head and Shoulder แล้วด้วยนะคะ ทุกคนก็คือไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวา ไหล่ขวาทำกราฟเกินมาคลุมแล้วด้วยนะคะ ราคาสวยเมื่อวานเราได้กันไปแล้ว ถ้าใครยังถือออเดอร์อยู่ในห้อง Up Skill นะคะ ถือต่อไปนะคะ ราคาสวยเราได้มาแล้วค่ะ ตรงจุดนี้ ราคาสวยวันนี้ใครได้เก็บราคารวยบ้าง ราคารวยต้องอยู่แถวๆ 1780 เป็นเส้นที่ตีไว้เลยนะคะ 1780 นะคะ ก็ลุ้นกันค่ะว่าวันนี้น้องจะสามารถส่งต่อ Head and Shoulder ตัวเนี้ยส่งได้ครบหรือเปล่านะคะ ส่งร้อยถ้าน้องส่งร้อยน้องจะไปส่งแถวนี้ค่ะ ประมาณแถวแถวทาบก่อน แถวแถว1762ค่ะ 62ลุ้นกันค่ะว่าน้องจะส่งครบไหมวันนี้ ลุ้นข่าววันศุกร์นี้ว่าจะส่งได้หรือเปล่านะคะ CPI ตอนค่ำค่ะ นี่ก็มองลงเนาะวันนี้ยังมองลงนะคะลุ้นลงกันH1 หน่อย H1 มีอะไรบ้าง H1 ก็ทิศทางก็เหมือนกันค่ะ เพราะ Head and Shoulder เหมือนกันนะคะ ก็ลุ้นระยะส่งของ Head and Shoulder ตัวนี้ให้ครบร้อยค่ะนะ มีอะไรเดี๋ยวจะส่งเพิ่มเข้าไปค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ